ธรรมสวัสดีไปยังท่าน ผู้มีเกียรติสาธุชนทุกคนทุกท่าน เบื้องหน้าแต่นี้ต่อไปขอท่านทั้งหลายได้นั่งในอิริยาบถที่สบายสบาย มีสายตาทอดลง ตั้งสติให้นิ่ง ตั้งโสตให้เป็นดุจภาชนะทอง คอยรองรับรสพระพุทธพจน์เทศนาโวหาร ที่อาตมาภาพจะชี้แจงแสดงดังต่อไปนี้ ให้สำเร็จประโยชน์ของการฟังธรรมนั้นเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ชีวิตรินทรียุปัชเชทะ สังฆาตมรณังสิยา สัพเพสังปีทะปานียัง ตันหิทุวังนะชีวิตังติอี อนิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยง สุดจะเลี่ยงหลีกหลบไม่พบหา เกิดมาแล้วก็ต้องตายวายชีวา ทิ้งกายาฝังไว้ในมูลดิน ถึงรูปหล่อน่ารักสักเพียงไหน ที่สุดไซก็เน่าเหม็นเป็นเหยื่อหนอน ชีวิตนี้ไม่ดำรงคงถาวร ความม้วยมอนเท่านั้นเป็นความจริง มัจจุราชนายใหญ่เอาไปแน่ เว้นแต่เร็วแต่ช้าอย่าสงสัย วันและคืนพลันดับล่วงลับไป เราก็ใกล้ป่าช้ามาทุกที ถึงคราวตายมิอาจขวางยมทูต ใครจะพูดห้ามไว้ไม่ได้ผล ทั่วพื้นหล้าหญิงชายตายทุกคน อย่าอิงจนมากคำเร่งทำดี วันเวลาค่อยๆเคลื่อนเลื่อนลอยลับ ไม่เคยกลับมาอีกเหมือนหลีกหนี มันเกินกินสรรพสัตว์ทั่วปัตตภี ทุกชีวีควรเตรียมพร้อมก่อนยอมตาย ขอโอกาสท่านพระเดชพระคุณพระครูบริหารสังฆกิจ เจ้าคณะอำเภอปากพนัง เจ้าอาวาสวัดรามประดิษฐ์ ขอถวายความเคารพท่านพระเดชพระคุณพระครูไพศาลปัญญาวิสิทธิ์ เจ้าคณะตำบลเกาะทวดบ้านใหม่ รองเจ้าอาวาสวัดรามประดิษฐ์ และถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูป ขอแสดงความเสียใจอาลัยอย่างสุดซึ้งแก่ครอบครัวชนะอักษรไว้ณที่นี้ด้วย โอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ปรารภการบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันฌาปนกิจศพของคุณพ่อสมชายชนะอักษร ซึ่งคณะเจ้าภาพนำโดยคุณโยมอุบลชนะอักษรผู้เป็นภรรยาและก็ลูกๆ ได้ประกอบกันเป็นกุศลกรรมจัดทำให้มีขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะอุทิศวิบากสมบัติไปให้แก่คุณพ่อสมชายชนะอักษร ที่ได้ถึงแก่ความตายจำพรากจากท่านทั้งหลายไปแล้ว ภายหลังจากที่ได้อยู่ชมโลกมานานนับได้ 75 ปีด้วยกัน การจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับของคุณพ่อสมชายในครั้งนี้ เป็นการจากกันครั้งสุดท้าย แน่นอนว่าย่อมยังความอาลัยให้เกิดแก่ภรรยาบุตรธิดาญาติมิตร รวมถึงท่านที่เคารพนับถือกันเป็นอันมากอยู่แล้วเป็นธรรมดา การที่ทุกๆท่านต่างมากันในวันนี้ก็อาศัยความเคารพ ความรัก ความอาลัยหมายจะให้ดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อสมชายนั้นเป็นสุขในสัมปรายภพ คณะเจ้าภาพรวมไปถึงท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่ได้มาร่วมแรงร่วมใจกันบำเพ็ญกุศลพิเศษ จัดให้มีการเทศน์และสวดมาติกาในวันนี้ ก็เพื่อที่จะประมวลเอาบุญกุศลอันเกิดจากผลทาน ผลศีลและก็ผลภาวนานี่แหละ อุทิศไปให้แก่ดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อสมชายชนะอักษร วันนี้อาตมาไม่ได้มาเทศให้คุณพ่อสมชายฟังหรอกคุณโยม เพราะว่าอาตมาจะเทศดังแค่ไหนเทศดีอย่างไร คุณพ่อก็ไม่มีวันได้ยินเสียงของอาตมาภาพได้เลย แต่อาตมาภาพนั้นเป็นผู้ปฏิญาณตนว่าเป็นสมณะอยู่อย่างนี้ ตั้งใจรับนิมนต์มาทำหน้าที่เพื่อให้ธรรมะเป็นการตอบแทนแก่ท่านทั้งหลาย วันนี้ไม่ได้มาเทศประวัติของคุณพ่อสมชาย เพราะว่าอีกสักครู่คิดว่าท่านก็คงจะได้ฟังการกล่าวประวัติของคุณพ่ออย่างสังเขปอยู่แล้ว และก็ไม่ต้องเทศเรื่องพระคุณของพ่อด้วย สังเกตจากการจัดงานแล้วก็คิดว่าลูกๆทั้ง3คนของคุณพ่อนั้น เป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีอยู่ในหัวจิตหัวใจอยู่แล้ว เข้าตำราที่ว่าอยู่ก็อุปถากคุณพ่อ ยามคุณพ่อจากก็อุปถัมภ์จัดงานศพให้สมเกียรติสมฐานะได้เป็นอย่างดี วันนี้อาตมาก็เลยเขียนกันมรณานุสติมาแสดงท่านจงฟังไว้เถิดจะเกิดปัญญา อาตมามีคำถามว่าที่ท่านมางานศพกันแล้วเนี่ย ท่านเห็นอะไรในงานศพบ้างไหม มางานศพกันนี่มาเห็นอะไรบ้างในงานศพ หากยังนึกไม่ออกบอกไม่ถูกอาตมาจะได้กลั่นเอาสาระของการมางานศพให้ท่านได้เห็นไปพร้อมๆกันสักสามอย่าง เรียกว่าสามเห็น สามเห็นก็คือเห็นดี เห็นใจ และเห็นธรรม เห็นดี เห็นใจ และเห็นธรรมนี่เราเรียกกันง่ายๆว่าสามเห็น เห็นดีประการที่หนึ่งหมายถึงเห็นความดีของท่านผู้จากไป การมองเห็นความดีที่คุณพ่อสมชายได้ทำเอาไว้ได้สร้างเอาไว้มันเกิดให้เรานั้น เกิดการเทิดทูนบูชา อะไรอาวรณ์จึงเข้าลักษณะที่ว่าอันคนดีตายเหมือนใส่ร่มมาล้มหัก ผู้คนรักระลึกอยู่มิรู้หาย สังเกตได้จากดังที่ท่านทั้งหลายนั้นได้นำพวงหรีดดอกไม้มาร่วมแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณพ่อในครั้งนี้ พวงหรีดที่ลายล้อมเข้าโอบอ้อมให้อุ่นใจ ด้วยรักด้วยอาลัยด้วยสายใยที่ผูกพัน ดอกไม้ทุกๆดอกคือสิ่งบอกงานสร้างสรรค์ ความดีนับอนันต์เพียรมุ่งมั่นตลอดมา ตระการทุกแห่งหนทุกผู้คนคร่ำครวญหา แต่ละดอกคือเหรียญตราคงคุณค่าของความดี นี่ท่านมางานศพนี้นี่ท่านเห็นดีบ้างแล้วหรือยัง เห็นไหมว่าเมื่อบุคคลใดก็ตามได้การอบรมสั่งสมความดีเอาไว้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้เป็นอนุสรณ์แห่งชีวิต แม้จะละทิ้งสังขารร่างกายจากโลกนี้ไปแล้วแต่ความดีที่ทำไว้นั้นหาได้ล้มหายตายจากตามไปด้วยไหม เกียรติคุณยังปรากฏเกียรติยศยังลือชาเพราะว่าความดีที่ทำมามันบัญชาให้เป็นไปคุณโยม นี่เห็นประการที่หนึ่งคือต้องเห็นดีอย่างนี้ เห็นประการที่สองคือเห็นใจ ท่านเสียเวลามางานศพเนี่ยก็เพราะว่าท่านเห็นใจเจ้าภาพ ท่านเจ้าภาพ ก็จัดการต้อนรับเป็นอย่างดี ทีนี้ท่านมากันเนี่ย ไม่ได้มาเปล่าๆหลายคนก็นำซองปัจจัยก็ดีพวงหรีดก็ดีขนมนมเนยก็ดีมามอบให้แก่เจ้าภาพ ทั้งๆที่เหตุการณ์โควิดก็กำลังระบาดแต่ท่านยังมา นี่เพราะว่าท่านเห็นใจเจ้าภาพที่กำลังสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักอยู่นั้น แต่ที่จริงก็ไม่ได้เป็นการอาลัยต่อผู้ตายเพียงอย่างเดียวหรอก นี่สังเกตจากเพื่อน เพื่อนของลูกๆก็ได้ที่ท่านมานี่ก็เพื่อแสดงน้ำใจของท่านทั้งหลายด้วย จริงไหม น้ำใจก็คือน้ำที่หลั่งออกมาจากใจโดยไม่มีใครบังคับคุณโยม จะเอาตังเท่าไรมาซื้อน้ำใจก็ซื้อไม่ได้ ไม่มีน้ำใดๆนี่จะสู้น้ำใจได้เขาว่าน้ำบ่อน้ำคลองก็ยังเป็นรองน้ำใจ น้ำไหนๆนี่ไม่มีวันที่จะสู้น้ำใจได้ การที่เราจะเห็นว่าใครนั้นมีน้ำใจหรือว่าไม่มีน้ำใจนั้นดูได้ไม่ยาก โยมลองหันไปมองรอบๆ นี่ลูกๆของคุณพ่อสมชายลองหันไปมองรอบๆอันคนดีมีน้ำใจนี่ยามเจ็บก็เยี่ยมไข้ยามตายก็เยี่ยมผียามมีเขาก็มาช่วยเหลือ แต่คนที่แล้งน้ำใจยามเจ็บก็หนีหายยามตายก็หน่ายหนียามมีก็ไม่เคยคิดที่จะมาช่วยเหลือ ที่นี้อาตมาอยากถามว่าแล้วยามใดเล่าคนเราที่ควรจะแสดงน้ำใจหรือว่าเห็นใจแก่กันและกัน โยมคิดว่ายามไหน ที่เราควรจะเห็นใจแก่กันและกัน เอาละจะตอบให้ฟังว่าท่านนั้นสอนให้ดูเพียง3ยามเท่านั้น คือยามจนยามเจ็บและยามจาก ยามจนยามเจ็บและยามจาก3ยามนี่มันสำคัญมากๆคุณโยม และถือเป็น3ยามที่จะเป็นโอกาสให้เรานั้นได้เห็นใจซึ่งกันและกัน อาตมาภาพนั้นได้มีโอกาสมาเห็นใจของคุณโยมป้าอุบลในวันที่ท่านสูญเสียคุณลุงสมชายไป นี่ท่านนั่งไม่ห่างจากร่างอันไร้วิญญาณของคุณลุงอยู่ตรงนี้แหละ ที่อาตมาเห็นก็มีคราบน้ำตาเปื้อนอยู่บนใบหน้าด้วย น้ำตาที่หลั่งไหลในวันนั้น วันที่คุณลุงหมดลมจึงเป็นเครื่องวัดค่าราคาของคุณลุงสมชายได้เป็นอย่างดี ถ้าตอนนี้อาตมานำร่างอันไร้วิญญาณของคุณลุงสมชายมาประมูล เริ่มต้นที่ราคา1 ล้านบาทจะมีใครประมูลไหม ยกมือขึ้นได้เลย1 ล้านบาทไม่มีใครยกงั้นอาตมาลดให้ก็ได้เหลือ100,000 บาทมีใครเอาไหม นำร่างอันไร้วิญญาณของคุณลุงสมชายกลับไปด้วย เอากลับไปบ้านด้วย เอาคุณโยม 100,000 บาทไม่เอาอาตมาลดลงเหลือ 10,000 บาทเอาไม่เอา นี่นาทีทองก็ได้เอา 10,000 บาทยังไม่มีใครกล้ายก งั้น 1,000 บาทเอากลับไปเลย ขนกลับไปบ้านด้วย มีไหม ไม่มีใครยกนิยมเห็นแล้วหรือยัง เห็นไหมว่าร่างอันไร้วิญญาณของคนนี่ไม่มีค่าราคาใดๆได้เลย แต่น้ำตาที่หลั่งไหลในวันที่สูญเสียเขาไปมันเป็นเครื่องวัดค่าราคาของคนที่จากไปได้เป็นอย่างดี คนบางคนจากไปเขาร่ำไห้คร่ำครวญหา คนบางคนจากไปแม้อยู่ห่างกันคนละทิศคนละทางก็มารวมกันได้โดยไม่ต้องบอกกล่าวกัน คนบางคนจากไปแม้เพียงคนเดียวก็ร่ำไห้ทั้งผืนแผ่นดิน นี่เพราะว่าอะไรคุณโยงลองคิดดูสิ นี่น่าคิดเหมือนกัน เราจากไปค่าของเรานี่จะแลกกับหยาดน้ำตาของใครได้บ้าง เราทำความดีเอาไว้ที่ไหนกับใครแล้วบ้างหรือยัง นี่ยังไม่สายนะคุณโยมเพราะว่ายังมีลมหายใจกันอยู่ อาตมาจะฝากไว้ให้คิดเป็นการบ้านแล้วกัน ประการสุดท้าย ถ้าท่านคิดได้ท่านจะเห็นธรรม ว่าชีวิตนี้มีเกิดมีแก่มีเจ็บและมีตายเป็นธรรมดา ไม่มีใครในที่นี้ไม่เคยเห็นธรรมข้อนี้ ชีวิตินทรียุปัจเชทะสังฆาตมรณังสิยาสัพเพสังปีทปานียังตันหิทุวังนชีวิตัง ความตายกล่าวคือความแตกขาดแห่งชีวิตอินทรีย์ พึงมีแก่สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้แม้ทั้งสิ้น ความตายเกิดกับเราแน่นอนคุณโยมแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะตายตอนไหนไม่รู้ว่าเราจะตายอย่างไร ไม่รู้ว่าเราจะตายที่ไหน เมื่อเรารู้อย่างนี้ท่านก็รู้อย่างนี้แต่ว่ายังมีคนสงสัยในความตาย พระพุทธองค์ก็ทรงชี้ให้เห็นอีกว่า เรานี่แต่ละคนนี่ตายไม่เหมือนกัน บางคนตายเพราะสิ้นอายุไข บางคนตายเพราะว่าสิ้นกรรม บางคนก็ตายเพราะสิ้นอายุไขและสิ้นกรรมไปพร้อมๆกัน แต่บางคนตายเพราะว่ามีกรรมมาตัดรอนทำให้ตายเสียก่อน นี่ถ้าเปรียบได้กับเส้นชัย สมัยพระพุทธกาลเส้นชัยของเรานี่อยู่ที่ระยะ100 เมตร ปัจจุบันนี่เส้นชัยมันลดระยะทางลงมาเหลือแค่75 เมตร เราเริ่มสตาร์ทกันที่เม็ดที่1แล้วก็วิ่งไปเม็ดที่2เม็ดที่3เม็ดที่4วิ่งกันไปเรื่อยๆบางคนถึงเส้นชัยพอดีแล้วหยุดวิ่ง แต่บางคนถึงแล้วแต่ว่ายังพอมีแรงที่จะวิ่งต่อไปได้อีกสักเล็กน้อยแต่ก็ต้องหมดแรงอยู่ดี บางคนหมดแรงเสียก่อนที่จะถึงเส้นชัย บางคนกลับสะดุดขาตัวเองล้มตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้น นี่เข้าใจที่อาตมาพูดใช่ไหม เราต่างก็เห็นแล้วว่าทุกคนล้วนจะต้องตายเพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าเรานั้นต้องตายเมื่อไรตายแบบไหนและตายอย่างไร จะตายแบบที่คุณพ่อสมชายตายหรือไม่ คุณพ่อสมชายนี่ก็น่าจะเข้าตำราว่าตายเพราะสิ้นอายุไข และน่าจะหมดกรรมเพราะว่าท่านตายดีคุณโยม ตายแบบไม่ต้องทนทุกข์ทรมานไม่ต้องล้มหมอนนอนเสื่อนี่อาตมาเรียกว่าตายดี ความตายนี่เป็นธรรมดาของชีวิต เมื่อมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้น ดำรงคงอยู่ในท่ามกลางและจะแตกสลายไปในที่สุด ยังกินจิสมุสยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา นี่แหละมันเป็นเรื่องของธรรมะที่เราจะต้องเห็นกันในงานศพ ทีนี้เห็นแล้วเราก็จะได้ใช้ชีวิตของเราด้วยความไม่ประมาท เราต้องไม่ประมาทในชีวิตว่าจะยืนยาว ต้องไม่ประมาทในวัยว่ายังหนุ่มยังสาว ต้องไม่ประมาทในสุขภาพว่ายังแข็งแรง ต้องไม่ประมาทในเวลาว่ายังมีอีกมากมาย และประการสุดท้ายต้องไม่ประมาทในธรรมว่าเอาไว้ก่อนวันหลังค่อยสนใจสร้างบุญสร้างกุศล ใครก็ตามที่ประมาทในเหตุทั้งห้านี้มักจะต้องมานั่งเสียใจทุกครั้งเมื่อบุคคลอันเป็นที่รักต้องมาพลัดพรากจากไป หรือหากว่าตัวเองจะต้องตายขึ้นมาเองบ้างก็มักจะบ่นเพ้อไปด้วยความเสียดายว่า รู้อย่างนี้ทำไว้ตั้งนานแล้ว อย่าคิดว่าตายแล้วจบกันนะคุณโยมจะเสียใจนะถ้ายังไม่ตายจริงๆ เหมือนกับที่เรานี่แหละอาศัยอยู่ที่บ้านของเราเราทุกคนต่างมีบ้านของเรากันคนละหลังคนละหลังหรือหลายคนอาจจะมีหลายหลังก็แล้วแต่อาตมาไม่สนเพราะว่าเราอยู่ได้แค่ครั้งละหนึ่งหลัง เมื่อบ้านของเรานั้นมันก็เสื่อมโทรมลงไปเป็นตามธรรมดาธรรมชาติ และมันก็ผุพังลงไปในที่สุดแต่ว่าตัวเรานี่ดันยังไม่ตาย แต่บ้านของเรานั้นมันพังไปแล้ว คนที่เขา เก็บหอมรอมริบมีเงินเก็บไว้เป็นเสบียงเป็นทุนสำรอง เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเขาก็สร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมาได้โดยง่าย บางคนนี่เก็บไว้มากหน่อย สะสมเอาไว้เยอะหน่อย ก็ไปซื้อที่ซื้อทางให้มันใหญ่โตแล้วก็สร้างบ้านหลังใหม่ที่มันใหญ่ขึ้นได้ แต่มีบางคนที่ประมาทไม่ยอมเก็บหอมเป็นเสบียงเอาไว้ พอบ้านพังลงปุ๊บแล้วทำไงทีนี้ ไปอยู่ที่ไหนล่ะทีนี้ เพราะว่าตัวเรายังไม่ตายคุณโยม ก็ต้องเดือดร้อนระหกระเหเร่ร่อนไปเรื่อย นี่ โยมเห็นไหม มันเป็นเช่นนี้ดังนั้นถ้าหากว่าเราไม่อยากจะเสียใจไม่อยากจะพลัดพรากกับวันเวลาอันสำคัญของชีวิต ไม่อยากจะพลั้งเราควรหมั่นสั่งสมบุญและเจริญมรณสติกรรมฐานคือระลึกถึงความตายอยู่เสมอเสมอ เพราะเมื่อเราใช้ชีวิตดังหนึ่งความตายกำลังกวักมือเรียกอยู่ เราก็จะตระหนักรู้ได้เลยว่าชีวิตนี้มันมีค่าแก่เรามากแค่ไหน มารดาบิดาสามีภรรยาบุตรที่รอเราอยู่ที่บ้านนั้นสำคัญแก่เราเพียงไร สุขภาพนี่เป็นสิ่งจำเป็นแก่เราแค่ไหน ทรัพย์สินเงินทองอำนาจราชศักดิ์เป็นสิ่งสมมุติเป็นมายาเพียงชั่วครู่ชั่วคราวอย่างไร ความตายก็จะเป็นดังระฆังแห่งสติที่ทำให้เรานั้นต้องหันกลับมาอยู่กับความเป็นจริง และอยู่กับสิ่งที่เป็นแก่นสารสร้างสรรพสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและแก่ผู้อื่น ท่านทั้งหลาย เวลาของเรานั้นไม่ยาวนัก ควรรู้จักจัดวางอย่างเหมาะสม อย่ามัวพร่าเวลาเพราะครารม อย่างโง่งมแก่ทุกสิ่งจนเปลืองใจ เวลาสั้นดังน้ำค้างที่พร่างพรม สั้นดังลมพลัดพลูว่าบูไหว สั้นดังสายฟ้าแลบแปรปราไป สั้นดังไฟวามวับแล้วดับลง ชีวิตกระจิตริดเพียงนิดหน่อย เฉกน้ำน้อยในหน้าแล้งต้องแห้งผง ยศยิ่งใหญ่มากมีที่ดำรง ไม่นานคงร่วงรุ่งฟุ้งกระจาย ทุกนาทีที่มีค่ากว่าเพชรพลอย ไม่ควรปล่อยเปล่าเปลืองเรื่องหลากหลาย สิ่งใดเป็นแก่นสารอันไม่ตาย ควรท้าทายทำเรื่องนี้ให้ดีพอ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงรีบขวนขวายทำกุศลคุณความดีเอาไว้เสียแต่วันนี้ เพราะนอกจากจะเป็นการเตรียมเสบียงสำหรับเดินทางไปสู่ปรโลกไว้ได้ด้วยตนเองแล้ว ยังชื่อว่าได้สร้างสิ่งที่ไม่มีวันตายให้เกิดแก่ตน ดังบทนิพนธ์ที่ท่านประพันธ์ไว้ว่า นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา เอาละก็ถือเวลาพอประมาณ อิมินากตปุญเยนะ ด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่คุณโยมพ่อสมชายชนะอักษร ได้สร้างสมอบรมไว้ตั้งแต่ครั้งยังมีชีวิต ประกอบกับอำนาจบุญกุศลทักษิณานุปทานกิจ ที่ท่านคณะเจ้าภาพและญาติมิตร พร้อมท่านสาธุชนทั้งหลายผู้มาร่วมงานในครั้งนี้ ได้กระทำอุทิศส่งไปให้คุณพ่อสมชายโดยเฉพาะ จงเป็นวิถีแห่งบุญบันดาลให้ดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อสมชายชนะอักษร ประสบแต่สันติสุขในสัมปรายภพ สมดังเจตนาปรารภของท่านคณะเจ้าภาพจงทุกประการ อันหนึ่งด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีความมีน้ำใจไมตรีที่ท่านคณะเจ้าภาพทุกคน สาธุชนทุกท่านณที่นี้ ได้พร้อมกันบำเพ็ญให้เป็นไปขอจงเป็นปฏิพรย้อนสนองให้ท่านทั้งหลาย จงประสบแต่สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยสิ่งอันพึงปรารถนาจงทุกประการ อาตมาภาพรับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาโดยประสงค์ ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้